ลูกชอบกัดเล็บ แทะเล็บ เป็นสมาธิสั้นไหม สวัสดีค่ะ พบกับพี่กันค่ะ มีคุณแม่ถามมานะคะ กับคำถามนี้ค่ะสำหรับการกัดเล็บแทะเล็บนั้นนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นพฤติกรรมนะคะ ที่พบได้ในเด็กอนุบาลถึงช่วงประถมต้นค่ะ สาเหตุก็เกิดจากความเครียดความกังวล เด็กเบื่อไม่รู้จะทำอะไร เป็นการกล่อมตัวเองหรือปลอบใจตัวเอง เลียนแบบพฤติกรรมผู้อื่น หรือบางรายก็เกี่ยวกับความไม่มั่นใจค่ะคำถามของคุณแม่คือ แล้วเกี่ยวอะไรกับสมาธิสั้น แล้วแบบนี้ลูกกัดเล็บแทะเล็บเป็นสมาธิสั้นหรือเปล่าคำตอบคือเด็กที่กัดเล็บไม่ได้เป็นสมาธิสั้นโดยอัตโนมัติค่ะ หรือเด็กที่กัดเล็บหรือแทะเล็บไม่ได้เป็นสมาธิสั้นทุกคนค่ะ แต่อาการแทะเล็บกัดเล็บอาจพบได้ในเด็กสมาธิสั้นค่ะ แล้วเด็กสมาธิสั้นก็จะมีอาการอื่นๆค่ะ ซุกซนวอกแวกอยู่ไม่นิ่ง หุนหันพลันแล่นรอไม่เป็น มีปัญหาเรื่องของการเรียน การทำงานและการควบคุมตัวเองค่ะ ดังนั้นถ้ามีแค่กัดเล็บหรือแทะเล็บอย่างเดียวก็ไม่ได้บ่งบอกว่าลูกจะเป็นสมาธิสั้นค่ะ สรุปก็คือถ้าลูกกัดเล็บอย่างเดียวไม่ได้บ่งบอกว่าเป็นสมาธิสั้นค่ะสำหรับคลิปนี้พี่กันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ปวดหลังหลังคลอด แบบไหนผิดปกติ สวัสดีค่ะ พบกับพี่กันค่ะ อาการปวดหลังในคุณแม่หลังคลอดนะคะ ก็จริงๆแล้วก็เกิดขึ้นได้โดยเฉพาะช่วงหลังคลอดใหม่ๆจนถึงช่วงสองเดือนค่ะ สาเหตุก็คือเนื่องจากว่าฮอร์โมนนะคะ ยังไม่เข้าสู่ภาวะปกติค่ะ ก็อาจจะทำให้ข้อต่อหรือเอ็นหย่อน การที่อุ้มลูกนะคะ ผิดท่าทางค่ะ กล้ามเนื้อหน้าท้องหลังนะคะ ยังไม่แข็งแรงค่ะ เป็นผลมาจากการตั้งครรภ์อีกทั้งคุณแม่หลังคลอดก็นอนไม่ค่อยเพียงพอนะคะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยฟื้นตัวกลับมาช้าค่ะ อาการลักษณะอาการนะคะ โดยทั่วไปแล้วอาการปวดหลังที่ปกติคือปวดตึงๆนะคะ ปวดเป็นบางครั้ง เป็นเป็นหายๆโดยรวมยังใช้ชีวิตได้ปกติค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามคุณแม่ปวดมากขึ้นเรื่อยๆ ใช้ชีวิตประจำวันไม่ได้ มีอาการชาอ่อนแรง ปวดจนเดินลำบาก ปวดนานเกิน สามถึงหก เดือน หรือปวดร่วมกับมีไข้แบบนี้ค่ะ ผิดปกติต้องไปพบแพทย์นะคะสำหรับคลิปนี้พี่กันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
หลังคลอดวันที่สองมีน้ำนมแบบไหนถึงว่าปกติ สวัสดีค่ะ พบกับพี่กันค่ะ คุณแม่หลังคลอดหลายท่านนะคะ พอเพิ่งคลอดมาหรือวันที่หนึ่งที่สองเนี่ย เห็นว่าตัวเองเนี่ยเต้านมนิ่มนะคะ ยังไม่ตึงนะคะ ก็จะกังวลแล้วค่ะว่าจะมีน้ำนมให้ลูกไม่เพียงพอนะคะ ก็อยากจะเสริมนมผงค่ะ แต่จริงๆรู้ไหมคะ วันที่สองของการคลอดเนี่ย น้ำนมแม่นะคะ ถ้าบีบนะคะ บีบอย่างถูกวิธีนะคะ บีบจากคนที่บีบเป็นนะคะ แล้วออก สามสี่ ปุดแบบนี้ค่ะแสดงว่าแม่มีน้ำนมพอแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องเสริมนมผงค่ะ แนะนำว่าให้ลูกดูดเต้าวนไปค่ะ ดูดบ่อยๆ ตามความต้องการลูก เดี๋ยวน้ำนมก็จะมาเพิ่มมากขึ้นค่ะ โดยที่คุณแม่นะคะ จะรู้สึกว่าเต้านมตึง หรือว่ารู้สึกว่าตัวเองมีน้ำนมเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วเป็นคุณแม่ท้องแรกเนี่ยจะเป็นวันที่สี่ คุณแม่ท้องหลังจะเป็นวันที่สามค่ะ ดังนั้นถ้าคลอดวันที่หนึ่งที่สองเต้านมไม่ตึงนะคะ ยังไม่ต้องเครียดค่ะ ลองดูว่าวันที่สองเนี่ยบีบปูด สามสี่ ปูดอย่างเงี้ยก็โอเค สบายใจแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่แกนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ